สวัสดีครับก็พบกับผมป๋าดาก Official นะครับ วันนี้เรา มาที่ แม่กลองตอนหัวค่ำ นะครับ เมื่อวานนี้ทาง วัดจุฬามณีเพิ่งจะเปิดนะครับ ดูว่าวันนี้รถเยอะขนาดไหนครับวันนี้เปิดเป็นวันที่สองนะครับนี่ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่หกโมง ห้าโมงเท่าไหร่เกือบหกโมง นะครับก็ถือว่ารถเยอะพอสมควรนะครับ นะครับดูเองแล้วกันว่ารถเยอะไหม ครับ รถจอดเยอะอยู่นะครับก็ ไหว้ ขอโชคขอลาภนะครับบางคนก็อาจจะมาเช่าวัตถุมงคล นะครับ มาเช่าวัตถุมงคล เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับ พาเข้าไปชมข้างใน คนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ คนก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ก็เยอะพอสมควรนะครับ เป็นเรื่องปกติ เนี่ยเป็นเรื่องปกติ นะครับ ถือว่ารถเยอะนะครับ ให้ดูรถ รถเยอะอยู่ เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เองนะครับ เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เอง เดี๋ยวจะให้ดู อะไรยังไง เอ่อลานจอดรถ หืม ถ้าด้านนี้ค่อยวนออกฝั่งนี้ดีกว่า หืม ที่จอดรถวัด อบต.บางช้าง ฮะ จุดคัดกรอง นะครับเดี๋ยวเราก็ผ่านจุดคัดกรองนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ยังสถานการณ์ไม่ค่อยดีเราก็ต้องไปผ่านจุดคัดกรองก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับ เข้ามาข้างในก็ คนก็ค่อน ข้างเยอะพอสมควรนะครับเข้ามาข้างในคนก็ข้างข้างเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวเราจะพาเดินไป ดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ อ๋อนี่เป็นโรงเรียนด้วย โรงเรียน ศูนย์วิชาการกลุ่มโรงเรียนบางช้างก็เป็นโรงเรียนวัด นะครับ เป็นโรงเรียนวัด โน่นโน่นได้ทางไปเดินเดินเดินไปโน่น เดินไปโน่น อันนี้มันตลาด อันนี้เขาขายของ เออ จุดสักการะที่หนึ่ง กราบสักการะจุดที่หนึ่ง ก็ดูตัวเองด้วย นะครับก็ เห็นมีป้ายบอกว่า ทางเข้าจุดสักการะที่หนึ่ง นะครับ เห็นบอกว่าอยู่หลังอุโบสถนี่ จะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับตาม ตามที่เราดูนะครับตามที่ดูใน YouTube นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นอุโบสถ วัดจุฬามณี นะครับก็สวยงาม เอ่อ ดินแดนแถบนี้ก็ เป็นดินแดนที่มี เอ่อ คนมอญหรือชาวมอญมาอาศัยอยู่แต่ก่อนนะครับ สังเกตได้ง่ายว่าอุโบสถแต่ละที่ที่มีรูปหงส์เนี่ย ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นศิลปะทางทางมอญนะครับ ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ เช่าวัตถุมงคลก่อนเหรอโอ้ดอกไม้
เฮ้ยนนไงที่ไหว้
อ๋อ
เขาก็เขียนไว้มันจุดจุดจุดสักการะที่หนึ่งไง
อ๋อ
เออเนี่ย
ไปครับ เดี๋ยวเราบูชาดอกไม้ก่อนนะครับ
มีไหม มีไหม
มีมีมี เอานี่ยัง
เอาเอา
เอายัง ครับเราก็
มีไหมมีตังใส่นี่ไหม
มีมีมี โอเคครับสักครู่นะครับเดี๋ยวขอจบคลิปตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอาว่าเดี๋ยวขอเข้าไปไหว้ก่อนไหว้เสร็จก่อน ถ้ามันไหวนะครับโอเคนะครับ